ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Don't Have Future และวันนี้เราก็จะมารีวิวโบลี่กันตามที่เคยสัญญาไว้ โบลี่เป็นตัวละครเหรียญเขียวจะนำ ATK Defense 200% แขกที่นำให้ก็คือ Movie Boss คีบวก3 ATK Defense บวก 200%ไปกันต่อที่ Passive Skill Passive Skill เมื่อตัวละครนี้เข้ามาใน turn จะทำการ run animation และเมื่อ run animation เสร็จก็จะได้ตัวละครนี้จะได้รับ กัน damage 90% เมื่ออยู่ช่อง 1 แต่จะเปลี่ยนเป็นกัน damage 70% และเพื่อนตัวร้ายในทีมจะได้รับอัตรา cri บวก 50% เมื่อตัวละครนี้อยู่ช่อง 2 หรือช่อง 3 และตัวละครร้ายในทีมจะได้รับ cri บวก 2 ATK Defense บวก 60% คือไอการซับเพื่อน cri บวก 2 ATK Defense บวก 60% เนี่ย คือมันจะอยู่ช่องไหนมันก็ซับหมดนั่นแหละ ต่อมาก็คือ Defense ตั้งต้น 200%แล้วก็มีการ All Attack ถาวร <coughs> โอเค Active Skill จะเป็นการแปลงร่าง เมื่อตัวละครนี้เข้า turn มาสามารถแปลงร่างได้เลย ก็จะแปลงร่างมาเป็นร่าง Legendary Super Saiyan Broly เน็ตกากแป๊บนึง โอเค เมื่อแปลงร่างมาจะสามารถโจมตีได้แล้ว จะอนุญาตให้โจมตีแล้ว แต่ถ้าเป็นร่างแรกมันจะบังคับไม่ให้โจมตี โอเค เริ่มกันที่ไม้ตายเล็ก เพิ่ม ATK Defense บวก 30% เป็นเวลา 1 turn ไม้ตายใหญ่ก็คือ Stack ATK 50% แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด ไป Passive Skill Passive Skill ตั้งต้นคีบวก 3 ATK Defense บวก 260% มีการ damage 50% และ 3 turn แรกที่ตัวละครนี้เข้ามา จะบวกเพิ่มอีก 26% มีการ damage ตั้งต้น 50% แล้วก็จะบวกเพิ่มอีก 26% เมื่อแปลงร่างมาใน 3 turn แรก โอเคความสามารถต่อมาบวก ATK Defense บวก 150 ไม่ใช่ เพิ่ม ATK Defense บวก 150% เมื่อโจมตีซุปเปอร์ไม้ตาย เมื่อโจมตีไม้ตาย เมื่อโจมตี super attack คือการลั่นการโจมตีด้วยไม้ตายแหละ ต่อมาคือเพิ่มคีบวก 1 สูงสุดถึง 5 ต่อการโจมและอัตรา critical 10% สูงสุดถึง 50% ต่อการโจมตีที่ทำได้ ยิ่งตี ยิ่งคียิ่งตียิ่งคีเด้ง แล้วก็อัตรา cri ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ บวก เอ้ย เดี๋ยว การันตีโจมตีเบิ้ลเบิ้ลทุยไม่ใช่ การันตีเบิ้ลการโจมตี แล้วก็มีโอกาส 50%ที่จะเป็น super attack ใน turn นั้นหลังจากตัวละครนี้โดนโจมตี ก็แทบจะล็อกมงแล้วว่าตัวละครเนี้ยเหมาะกับการเล่นช่องหนึ่ง ล็อกมงให้ตัวละครนี้เล่นช่องหนึ่งแน่ๆเลยเฮีย ฮะความสามารถต่อมาคือเพิ่ม Defense บวก 200% ก่อนโจมตี และมีการ All Attack ถ้าหากว่าตัวละครนี้อยู่ช่องหนึ่ง โอ้โห เพิ่ม Defense บวก 200% ก่อนโจมตีซะด้วย ฮะความสามารถต่อมาคือ การันตีเบิ้ล ไม้ตาย ถ้าหากว่าตัวละครนี้อยู่ช่อง 2 หรือช่อง 3โอ้ถ้าหากว่าช่องแรกก็จะเน้นอึดไปเลย ถ้าหากว่าอยู่ช่อง 2 หรือช่อง 3 ก็จะ ไปทำ damage เพิ่ม ความสามารถต่อมาคือ เพิ่มคีบวก 3 และอัตรา critical บวก 50%ถ้าหากว่าศัตรูเป็นเพียวไซย่าหรือ Earth Brave Fighter ฮะความสามารถต่อไปก็คือจะทำการตัดแอนิเมชันศัตรูหนึ่งรอบ เมื่อตัวละครนี้เก็บครบ 24 คี โอ้โห ความสามารถโหดมาก อัตราคริ ตีครบ 5 รอบได้ 50%เจอเพียวไซย่าหรือ Earth Brave Fighter บวกอีก 50%ก็อัตราคริ100เปอร์ละ ไป ความสามารถ Active Skill ก็จะทำการ เดี๋ยวไม่ใช่สิ ฮะ อ๋อ เงื่อนไขก็คือตัวละครเนี้ยแปลงร่างมาเสร็จปุ๊บ turn ต่อมาหลังจากแปลงร่างเสร็จจะสามารถใช้ Active Skill ได้เลย แล้วความสามารถ Active Skill ก็คือคีบวก 3 ATK Defense บวก 26%ตลอดการต่อสู้ ก็ สลับ เอาง่ายๆเลยก็คือ เล่นแปลงร่างเสร็จปุ๊บ turn ต่อมา Active Skill กดใช้เลย ใช้ไปเลยไม่เป็นไรหรอก เพิ่ม ATK Defense 26%ตลอดไปทั้งเกมอะ คุ้มละคุ้มละ ลิปวดทางแน่นอนมันให้อัตราคีมาขนาดนี้ก็ไป full เบิลเลยครับ ไป full เบิลเลย Link skill เดี๋ยวขึ้นภาพให้ตามนี้นะครับ โอเค ก็ตามนั้นแหละ อุ้ย ก็เล่นหลายแคทอยู่นะเนี่ย โอเค ทีมที่ผมจะเอาไปเล่นก็ตามนี้เลย ส่วนด่านที่ผมจะไปเล่นนั่นก็คือด่านBattle Magnificent ของ Movie Edition หรือเรียกสั้นๆว่า Blue Zone อะนะ Blue Zone Movie Edition ไปเล่นตีนี่แหละ อันนี้เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนี่ย เพิ่งมาเล่นด่านนี้ครั้งแรกเลย ไม่ใช่ Blue Zone นะที่มาเล่นครั้งแรก นี่คือแบบด่านโกคูเนี่ย Blue Zone Movie Edition เพิ่งแบบเห็น ถ้าจะไม่ผมเห็นมาตั้งแต่วัน ผมเห็นปุ๊บก็เออนั่นไม่ได้คิดอะไรมากหรอก เห็นว่าแม่งจะเพิ่ม ATK ตลอดทุกๆ turn ด้วย อ่าฮะ เริ่มไป ก็ เอ้าเดี๋ยว เออว่ะ ลืมเลยว่าต้องอันนั้นด้วย ผมลืมนั้นอะไรวะ ไอ้นั่นน่ะ มันเรียกอะไรนะ แอนิเมชันใช่ ผมลืมเปิดแอนิเมชันแป๊บนึงเปิดเสียงก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะตัดมาอีกทีตอนที่ผมใช้ไอ้อันตอนที่ผมเริ่ม turn ใหม่ เริ่มเกมใหม่เลยแล้วกัน ไม่ เกมเดิมเลยแค่เริ่ม turn ใหม่ ปิดแอนิเมชันไว้ โอเค ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อกี้แหละครับ โอเค มันน่าจะตีแรงมากแน่เลย งั้นเราเอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน เก็บเท่านี้แหละ จะไหวไหมวะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน เชื่อใจใน ตัวคูลเลอร์ ไม่รู้ว่าจะเชื่อมันใจมันไปทำไม เดี๋ยวกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย defense หรือ damage ดีวะ เอาเป็น defense แล้วกัน เดี๋ยวไอ้เหี้ยคูลเลอร์มันตายหา โอ้โหกัน damage 90% รีเข้าไหมน้อง เอ้ย ปล่อยยิงชูเบอร์ Power is seal ไปคูลเลอร์ ส่งงามๆยิงงามๆเอาจริงดิ ตีมือให้ตายหน่อย เออ อย่างนั้นแหละ ลด ATK มาหน่อย ลด ATK มาหน่อย เบิ้ลอีก เบิ้ลอีก เอาอีก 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 ลดอีก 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 โอ้ย โดน150,000เลย แรงเหมือนกันนะเราอะ ไปชิวๆชิวๆเราก็เล่นแบบชิวๆไป ลด ATK เหมือนกันฮะ ไหนๆโกลเด้นฟรีเซอร์ก็มาละไปเอาไปแท้งเลย 90% เหมือนกันไม่ใช่เหรอเราอ่ะอุ้ยเดี๋ยว ใช่อีกเรื่องนึงก็คือผมจำได้ผมเพิ่งนึกได้ว่าผมไปปลดทางมันมาผมได้ปลดทางมันมาแล้ว แต่ยังไม่นั้นเฉยๆยังไม่อะไรวะยังไม่ไป เอ้ยผมได้ตัวละครมาซ้ำแล้วแต่ยังไม่ได้ปลดทาง แล้วกูทำเหี้ยไปเนี่ย ช่างมันใช้ไอเทมก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ไปชิวๆด่านไม่น่ายากขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าเล่นด่านนี้แล้วแบบโบลี่มันยังโชว์อะไรไม่สุดนี่คือผมแบบต้องไปแล้วนะ ต้องไปเล่นหาด่านเล่นละต้องแบบไล่เล่นด่านอื่นละ แต่น่าจะโชว์ได้สุดจริงๆนั่นแหละเพราะสุดแหละเพราะพวกที่ไม่ใช่พวกที่ยังไม่ชนะทุยไม่ชนะสีเนี่ยคือตีไม่เข้าเลย ไปลด ATK มันลด ATK มันฟรีเซอร์ ไอ้เธอเลสจะได้ไม่เจ็บหนัก ไอ้เธอ ไอ้ยาง่วงซะละกูไอ้เธอเลมจะได้ไม่เจ็บหนักสงสารมันอยู่ เดี๋ยว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ เอาละช่างมัน ไปเรารีบเล่นให้จบเลยดีกว่า เพราะ ต้องมีอะไรต้องทำละ ไป ยิงมัน4 ล้าน 3 3 ล้าน 7ถ้าไม่ตายเล็ก โดนเท่าไหร่96 42สวยไอ้พวกทำ ก็ครั้งที่แล้ว ครั้งอะไรวะพูดถึงไหนวะ ไอเทอมเมื่อกี้มันแบบลด damage ได้ดีเลย ครั้ง ใน turn ที่แล้วโชว์ภาพการลด damage 90% ของไอ้นี่ไปใช่ปะ ก็นะที่จริงมันไม่จำเป็นต้องไปโชว์ก็ได้กัน damage 90% มันก็สูงอยู่แล้วอะ ไปก็ มาเรามาลองแปลงร่างกันเลยดีกว่า ไป Active Skill โอ้โห เท่ใช้ได้เลยนั่นเราเนี่ย ไหนดูหน่อยซิ link skill เอามาใส่กับใครดีเนาะมาไปอย่างนี้ก็แล้วกัน อ๋อไม่ได้ท่าใหญ่ซะด้วยไม่เป็นไร ไป น่าจะเจ็บหนักอยู่หรอก มีอัตราคีเอ้ยมันเป็นเพียวไซย่าได้รับอัตราคีละ 50% ตีดอกแรก10 ล้านด้วยไม้ตายเล็ก โยนไปแล้วเปิด9 ล้าน 2เบิ้ล รอบที่2โอเคตีมา2ตี2รอบ ไปฟรีเซอร์ยิงหัวดังปิ้ว 1.3 ล้านโอเค ก็ชิวๆอ่ะน่าจะจบภายใน 4-5 turn นี่แหละ turn นี้ turn ที่3 turn ต่อไปโบลี่สามารถแปลงร่างได้แต่ไม่แปลงดีกว่า ให้โบลี่แล้ว ตัวใหม่ปิดแล้วกัน ให้มันขึ้น KO screen อยากเห็นแบบเท่ๆเห็น KO screen ขึ้นเท่ๆ ไปลด ATK ลด ATK ไปอย่าให้มันตีแล้วอย่าให้มันทำเราเจ็บเราทำมันเจ็บได้แต่มันห้ามทำเราเจ็บ เท่าเทียมปะล่ะ ผมรู้พวกคุณก็คิดเป็นผมเท่าเทียม600,000โอ้ย หาเอ้ยสงสัยคูลเลอร์ต้องแบบอันนั้นละ สงสัยคูลเลอร์มันตกงานละ เดี๋ยวเอาตัวอื่นมาใส่แทน โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนจัดทีมเสร็จเลยแล้วกัน ตามนี้แล้วกัน หวังว่าจะรอดนะ ไปกันเลย โอ้ ลืมเลยว่าอันนั้นด้วย เปิดเสียงก่อน ลืมนั้นเลย ไอ้ Golden Freezer มันต้องแบบไปนั้นนี่หว่า ต้องไปบททางอะ Are you fucking serious to me right now, bro? โอเค อย่างนี้แล้วกัน งี้ แล้วก็ ปิดแอนิเมชันก่อนดีกว่า เพราะอย่างงี้เดี๋ยวค่อยเปิดเฉพาะแอนิเมชันนั้นแล้วกันไอ้ Active Skill อะ ไปเอาตามนี้แหละ โชว์ความเก่าให้มันเห็น ให้เด็กมันเห็นหน่อยโกเดฟีซ่า เพลงมันก็เร้าใจเหลือเกิน ไปไปไปยิงปิ้ว ไป โอเค มันไม้ตายแล้วก็ค่อยโล่งใจหน่อย ไหนดูดิว่า ทาเลสตีเท่าไหร่ โอเค 10 ล้าน That's pretty cool man That's pretty cool ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทำ damage ได้ 10 ล้านเนี่ย แต่ที่จริงทำได้สูงกว่านี้ แต่ต้องเป็นทีม Planetary Destruction กับ Terrifying Calculator มันค่อยจะ damage แรงขึ้นกว่านี้ และศัตรูต้องเป็น Earth Base Fighter ไม่ก็เพียวไซย่าค่อย damage ประมาณ30 ล้านเลย อย่างเวอร์ไอ้เฮียเนี่ย ชิวๆชิวๆเราชิวๆไปก่อน Meteor Burst โอ้โห 200,000เรามารีวิวโบลี่เขียว งี้ อุ้ย ตายเลยไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ น่าจะเจ็บเอาเรื่องเลย ตอนนี้ มางี้ โอเค ตามนี้ 19 ล้านโอ้โห ยังไม่ได้บิวภาษีดาว19 ล้านละ รอบ2รอบ3โอเคตีมาแล้ว3รอบ ไปโบลี่เราจัด11 ล้าน ไอ้2ตัวนี้มันแข่ง damage กันจริงๆเลย แข่งกันว่าใคร damage แรงสุด กระแทกไปต่อยต่อยต่อยไป ยำกระหม่อมเป่ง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 3 ล้าน เบิ้ล ถีบไป น่าจะบิน่า จะขยี้นานเลย ไปเราก็รอไปโบลีก็ถีบมันๆเลยเฮีย โอ้ย หลบไหมน้อ3 เกลอเนี่ย <laughs> เรียก3 เกลอแม่งทุกตัวแหละเฮีย โบลี่เลโมชีไลจะหลบไหม หลบไหมเอ้ยไป ดาว ATK เอาดาว ATK ลงไป ให้มันตีไม่เข้าเลยให้มันลดจนกว่ามันจะตีไม่เข้าเลย โดนดอกหนึ่งช่องแว็บมานั่นไง โกลเด้นฟรีเซอร์2ตัวอยู่ด้วยกัน ไม่ควรครับไม่ควร นี่ เลือกให้ทาเลสแดงไป โกลเด้นฟรีเซอร์ม่วงไป3ขี มาดูกันว่า damage จะเท่าไหร่8,200,000สำหรับ แท้งสำหรับฟรีเซอร์ฟ้า LR damage แรงในฐานะแท้ง และมีการันตีเบิ้ลด้วยไปลด ATK มันอย่าให้มันได้ damage แรง อย่าให้มันได้ตีเราเข้าเป็นอันขาดนะ อย่าให้เหมือนกับตาที่แล้วถ้าเหมือนกับตาที่แล้ว กูพูดเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้ damage เท่าไหร่วะลืมดูเลย อย่าให้มันได้ตีเราเข้าเดี๋ยวเราจะชีพหายกับ45 ล้าน ใช่ไหมหรือ4 ล้าน 5วะเออ4 ล้าน 5แหละเดี๋ยว4 ล้าน 5ใช่ไหมเดือน เออ4 ล้าน 4 ล้าน 5 4 ล้าน 5เมื่อกี้4 ล้าน 5ตอนนี้4 ล้าน 7ตกใจหมดเลย การอ่านเลขผิดนี่เหี้ยจริงๆเลย นี่มันไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลย ยิงไป2 ล้าน 4เอาพุท900,000โคตรโหดเลยว่ะ ง่ำง่ำง่ำ ไป แปลงร่าง ง่ำง่ำง่ำเสร็จก็โหดเลยเหรอ เช็คก่อน ทำอะไรได้วะ defense 150,000เอง ออยไลคีบวก3พัด ฮะ มึงไม่ต้องแปลงร่างก็ได้นะ ตอนไหนมึงจะหมดแปลงร่างเนี่ย กลับไปร่างเดิมได้ไหมเนี่ย เออ ช่างมันแล้วกัน ไปอยู่ช่องท้ายเลยมึง เสียอยู่ไปก็เสียเวลา ไป option skip เพิ่มเสียง
どこへ行くんだ？お前と一緒に避難する準備だ。一人用のポットでか？
อู้ อุ้ยยาไอ้ยา บีบตายคามือเลยไม่นั่นนะ ไป เออ ใช่ ลืมเช็ค ATK Defense เลย ATK อันนี้ ATK 2 ล้าน Defense 350,000โอเค มันตัว stack แค่ ATK เนาะ มันมีการ damage 50% นะ แต่โบลี่มันมีอะไรนะ เพิ่ม ATK Defense 25 ล้านโอ้ย ตุ้ม 22 ล้าน ตายแล้วไหมเนี่ย โอ้ จบแล้ว ตี2รอบ ไป โบลี่ขยี้ซ้ำอีก เทิร์นต่อไปต้องพยายามเอาตัวรอดพยายามไม่ฆ่ามันให้ตาย ไม่แต่ข้ามได้ไหมไม่น่าได้ น่าจะมีแค่โบลี่ที่ตีเข้าตอนนี้ เทิร์นต่อไปก็จะมี Golden Freezer โบลี่ชีไลเลโม แล้วก็ เทอร์เลส น่าจะ เฮ้ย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 ใจเย็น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  เฮ้ย ใจเย็น อีเวนี่นี่ก็เหยียบไม่พักเลยเฮ้ย โอ้โห กริสตี้บัสเตอร์ มึงนี่มันน่าตายจริงๆเลยวะ ไอ้นั่นคืออัตราบวกขี้ตัวเอง24ไม่เป็นไร เงี้ยกันไป อย่าตายนะมึง อุ๊ปส์ ชิบหายแล้วไง ลืมคิดเลย ช่องท้ายจะตายไหมวะ Planetary Destruction โอเคนี้ก็มีตัวทำลายดาวเยอะอยู่ อ้าว อ้าว อด KO เลย ไอ้ห่าเอ้ย ทำไมวะกะจะเอาตัวละครใหม่มา KO ทำไมไม่ได้สักทีเลยวะ เฮ้ย แต่ก็ นะ ก็ตามนั่นแหละ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวตัวละครโบลี่ตัวใหม่ ผมไม่รู้นะเพื่อนๆจะคิดยังไง แต่ก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ รอเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ในอนาคต น่าจะอีกไม่นานมั้งแหละ ที่ผมว่าจะลองทำคลิปใน คอมดูนะ ก็ อาจจะเป็นคลิปต่อไปเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ ก็ อันนี้ เอ้ย ทุย พอละ ก็ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ